แต่งตัวหาอุปกรณ์แล้ว โอ้ย สิไปสิใดคะ เอาเอ้ยนั่นนั่น ว่าแต่อันอัน ลุกได้แล้วเลาะป่าแล้วบัดนี้เอ้า โอ้แต่งตัวเข้าป่า แต่ก็สิตามคือเก่า ห้ามบ่ได้เด้พี่น้อง ห้ามบ่ได้ห้ามบ่ได้แต่ว่าก็ให้อยู่ในสายตา ให้เราได้เฮ็ดในสิ่งที่เรา เคยเฮ็ดมาเนี่ยก็สิใส่แต่งตัวแล้วสิ อันอัน เลาะป่าเพิ่นว่า ป่าก็ป่าในบ้าน แต่ว่าก็ว่า ให้ย่าง ไปเบิ่งซื่อๆแต่ให้เฮ็ดบ่ให้เฮ็ด ตามยายสวยวันนี้ ว้ายมือขัดหลัง เอิ้นเฮาอีกต่างหากมาเพิ่นว่า แดดร้อนแหม ฮะ โอ้โอ้ เอาตามตาม ตามตาม ตามติดชีวิตยายสวยใจเกินร้อย ให้พี่น้องได้เบิ่งว่า ลุกได้ เอา ไปเลาะบ้านมาดาว
ข่อยมาแต่หน้าเกียรติตมบลอกย่างมาเซ้ยคู่กันเลยกับยายสวย ข่อยไปเอาปลาขวานมันข่อยล่มเกียรติตม <laughs> มือนะ ได้บักหลายนึง
อ๋อ
แล้วปลาขอนหน้าบนนี้มันไกลๆเด้
อยู่ดิ อ๋อ ผู้ใดเอาให้เจ้าขอยบ่เชื่อว่าเจ้าเอง
ข่อยนี่ละลงข่อยล่มดาก็มีแต่ขี้ตม <laughs> มือนั้นมือใส่ถุงเท้าหลังมือขี้ตมแหม โอ้ย
ยายสวยไอ้
ฮอดบ่ได้เขาว่า
ยายสวยเชื่อบ่แม่แตนเอาเองนี่ ข้อยว่าเลาบ่โลบ่
ข่อยขันคู่แล้วข่อยสาข่อยว่าเขาบอกกันสาเอาเด้อยายว่าสั่นว่า
บ่มีฝีมือ ป๊า
บ่เอิ้นยายสายไปแล้วก็บ่ไปนำข่อย
ด ป๊า ด
เขาก็วิ่งตักหัวทวนทวนทวนเขาแต่ละเป็นผวยบ่เนาะ
กระเป๋าบัดอย่างดี
กระเป๋าเอาหอยไว้เทิงคู่พี่เด้อแต่ว่าเดี๋ยวโทรศัพท์ไปฟังอะมีคนโทรหาปะนะ
แล้วมีคนโทรบ่
บ่มีสิริโทรมาเขาก็บ่รับพี่น้อง ข่อยเงินข่อยซุ่มอยู่เฮียนอันบ้านหลังใจเกินร้อยนี่ล่ะ
ผู้ใด
โทรมาสามคนสี่คนก็บ่มีผู้รับข่อยเฮ้ย
เวลานี่เขาเวลาเขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงาน
เฮ้ยเฮ็ดก็ต้องรับโทรศัพท์บัดเฮาบ่รับว่าซั่นจมแปจมแปด
ปูนปูนปูน ปูนอีกคนหนึ่ง
อืม
เอาเลาะเอาแต่ละคน
คนไปแล้ว เขาอัน
ผู้นั้นเข้าป่าผู้นี้ลงทุ่ง
อืม ยังอยู่บักหลายเพื่อนเอามื้ออื่นจะออกไปเอาอยู่
อ๋อ เอาคือบ่ให้มันแล้วผู้อื่นเขาสิเอา
เรื่องยังไงข่อยอยากกินน้ำทั้งข่อยปวดเอวเนาะ
บ่แม่นผู้อื่นสิเอาเบิดเดะ
เอาเบิดแท้ๆแล้วมื้อนี้คันบ่ออกไปอ่ะ
นั่นแหละ
เบิ่งข่อยยืนอยู่เบิ่งถึงดาบข่อยสิตรงข่อยล้ม ข่อยล้ม แต่ว่าเสียข่อยง้อหยังนี่ข่อยไปข่อยบ่เสียผลประโยชน์เด้
ฮะ
ข่อยก็ ลักดอกแค่เขาพร้อมพุ่นเสียห้อมาเลย ดอกแค่ ดอกแค่นะดอกแค่ เนี่ยคุณน่ะปลา อ๋อ ปลาข่อย
รถบ่ได้ใส่โดนสิมีหอนจักใหญ่
คือจะขี้ตุ่มปลาก็ได้ท่านได้ล้าง
นี่รถมีหอนจักใหญ่แม่
เดี๋ยวไปล้างก็ได้พี่น้องจังค่อยเบิ่งอีกเที่ยนึงว่าปลามันสิงามบ่ จะไปเข็ง เข็งล้วนๆเลย
โอ้ยตัวโตสองนิ้วนี่โอ้ย
เอาตัวใหญ่ก็มีอยู่มันอยู่ใต้
โอ้ยว่าจะปิ้งให้ลูกชายบ่
พอปิ้ง
อ๋อ
จักให้ลูกไส้บ่ลูกไส้ล่ะบ่มาก็บ่ได้กินล่ะ
โอ้ย
ขังไว้มันก็ตายเนาะเอามาก็ได้กินตัว
บอยบอยมาได้มากินปิ้งปลาเข็งบอย
แล่นสวดสวดอยู่เข้าไปหุ้ยเขาว่าย่างอีหลีว่าว่าซั่น
อืม
สะสุรานปันคู่สาวเด้อว่าซั่นมันขี่รถอยู่ถนน โอ้ยขอยบ่ไหวดอกลงบ้านขอยเมื่อยขอยอยากกินน้ำแล้ว
อืมเก่งหลายเก่งหลาย อืมไปไป
ทางของงามๆก็ไป ดำเบิดเลย
อะ ที่ใดตัวใหญ่
นี่เด้
ใหญ่สุดส่ำใด
อืมมันสิซ้ำนี่
โอ้ระวังโอ้ โอ
อืม้ นี่เด้
โอ
หลายตัว้อยู่เด้
<laughs> ข้อยก็ตกใจ